ออกเดินทางไป camping กันอีกสามคนตายาย คุณตาคุณยายและคุณหลานมุลินจะไปไหนกันดีคุณยาย
ไปไหนนะ ยายจำไม่ได้
ริมน้ำแคมป์ ชะอมอีกเช่นเคย โอเคเดี๋ยวเจอกัน
มุลินมา
แวะปั๊ม บี พี เขตวังน้อย ลงไปซื้อเสบียงร้านสะดวกซื้อ และขนมให้คุณหลาน ตอนนี้คุณหลานวีนคุณยายไม่พาลงไป คุณยายออกมาแล้ว คุณยายซื้อขนมมาแล้วเสบียงมาให้คุณหลาน คุณยายรู้ไหมคุณหลานวีนมากร้องวีนรู้ไหม ซื้ออะไรมากินมั่งครับ
โอ้ตายแล้วซื้อมาผิดหรือเปล่าวะ
เอาเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติ นะฮะ โอเคครับ กางไฟชีตข้างรถเสร็จแล้วครับ วันนี้ เราอาจจะต้องนอนในรถ หรือว่าจะเอาเต็นท์สปริงมานอนข้างๆเนี่ย พอมาถึง หลานน้อยหลับแล้วหลานน้อย นี่หลานน้อย ภรรยาคุณยายกำลังตัดเล็บให้อยู่ให้หลานน้อยอยู่ ถึงแล้ว ริมน้ำแคมป์ คราวที่แล้วเราไปกางฝั่งกอไผ่คราวนี้เรามากาง แถบนี้นะฮะ เพื่อที่เราจะเอารถขึ้นมาจอดได้ นะครับ โอเคครับ สำหรับบรรยากาศรอบๆที่เรากางเต็นท์ตรงนี้ เป็นเนินรูปวงกลม นะฮะ เย็นๆเจอกัน ไม่ทราบว่าคืนนี้เนินนี้ เราจะจองอีกหรือเปล่าครับ เนินนี้สามารถเอารถขึ้นมาจอดได้ นะฮะ จุดผ่าศูนย์กลางของเนินนี้ก็ประมาณ สัก สี่วา นะครับ ข้างๆก็จะเป็นคลอง นี่ก็เป็นจะเป็น โต๊ะหินเอาไว้นั่งตอนเย็นๆ หลับสบายเลย มุรินตื่นแล้วเดินเล่น มุรินมีความสุขมาก มาพักผ่อน มีสนามหญ้า ให้เดินให้วิ่งเล่น นี่เธอมีความสุขมาก สาวน้อยมุริน ความสุขของมุริน ความสุขของเด็กน้อยได้มาพักผ่อน เล่นขายของเหรอลูก แต่นี่สวยมาก มาถึงได้ใช่ชั่วโมงหนึ่งแล้ว กลางเร็วมาก ชั่วโมงกว่าก็เสร็จแล้ว ครับ บริเวณนี้เป็นฝายน้ำ อยู่ใกล้ๆกับทางเข้าริมน้ำแคมป์นะฮะ ฝายน้ำไม่สูงนัก ฝายน้ำ น้ำใสมาก น้ำก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นะครับ อันนี้คือต้นน้ำ มีหนึ่งเต็นท์อยู่ตรงนั้น
ตก เดี๋ยวตกน้ำ
อ่าหลานสาวมุเรนมีความสุขมาก มีความสุขมาก ดูเธอ ดูเธอ
นอนว่ายน้ำนอนว่ายน้ำ
ไม่เอาไม่นอนไม่นอน
นอนว่ายน้ำนอนว่ายน้ำ
น้อยมุรินเล่นน้ำ สาวน้อยมุรินมีความสุขมาก
หันหน้าไปหาคุณยาย้นี่
เอ ย หนูจะจับปลาเหรอลูก
ยายายเปียกหมดแล้ว
สาวเล่นน้ำ หลานสาวเล่นน้ำอย่างมีความสุข น้ำแล้ว เงือกน้อยว่ายน้ำแล้ว โอเค เงือกน้อยมุรินว่ายน้ำเล่น อาหารเย็นนี้ครับ
ต้มไก่น้ำใส
อาหาร อย่างแรกก็คือต้มไก่
น้ำใส
น้ำใสเป็นต้มยำจากคุณนายกรพัฒน์นะครับ ต้มไก่ต้มไก่เย็นนี้ได้กินต้มไก่อาหารต่อไปอะไรก็ไม่รู้แล้วมาลุ้นกันนะครับ
เดี๋ยวคิดเมนู
อาหารจานต่อไปเขาเรียกว่าอะไรนี่
ดองต๊อก
ไก่คั่วพริกแกง
ไม่ใช่ไก่คั่วพริกแกง ไก่คั่วซอสเกาหลี
อ๋อไก่คั่วซอสเกาหลีนะครับ โดยฝีมือคุณกรพัฒน์เราเหมาฮะ
เอากัดนั่นน่ะ
ตรงนี้เต็นท์เราเต็นท์เดียว คืนนี้ภรรยากับหลานนอนในเต็นท์
ไปเก็บรองเท้ามาค่ะไปเร็ว
สปริง ส่วนผมนอนในรถนะครับ
ไปเก็บรองเท้ามานะ
จะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะฮะ นี่คือบรรยากาศรอบๆบริเวณจุดนี้นะฮะ กว้างประมาณสาม สามวานะครับ ลักษณะเป็นรูปวงกลมนี่ หลานวิ่งเล่นอยู่ครับ ตอนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกานะฮะ นี่เต็นท์ของเรานะครับ เรากางไฟชีตข้างรถยื่นออกมา แล้วก็ใช้เต็นท์สปริง ภรรยากับหลาน นอนในเต็นท์สปริง ส่วนตัวข้าพเจ้านอนในรถนะครับ ปรับเบาะนอนนะฮะ มีความสุขเล็กๆ กับการ camping
เรียบร้อย
ครับ ขณะนี้เวลาประมาณสี่ทุ่มหรือว่าเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกากว่าๆนิดนึง คุณหลานกับคุณยายนอนหลับในเต็นท์นี้แล้วนี่ เต็นท์นี้ เต็นท์สปริง ส่วนตัวผมจะนอนในรถ แล้วเราไปดูที่นอนผมกัน ครับ เป็นเบาะข้างคนขับ ปรับเอนอย่างนี้ แล้วก็นอนหลับสบาย เปิดกระจกไว้สองข้าง ข้างละประมาณหนึ่งนิ้วนะฮะ นี่ที่นอนของผม เดี๋ยวผ้าห่มมาห่ม ง่ายๆแบบนี้แหละสำหรับคนที่ใจรัก camping ที่นอนคนใจรัก camping โอ้ยนั่งรอคุณยายตั้งนาน คุณยายพาหลานนอนแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ยต่อไปก็เป็นเวลาที่เรามีความสุขเนาะ
กว่าหลานจะหลับได้ยายกับตาหมดแรงแล้ว
เออ นี่ก็เซิร์ฟเซิร์ฟอันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟที่เหลือก็คงจะเป็นหลังที่ อ่าลูกสาวแม่ของหลานกลับมาเราก็จะไปทริปแรกที่
ภูทับเบิก
ภูทับเบิกเขาค้อต่อด้วยเชียงใหม่ ติดตามชมเรานะครับ ขอบคุณทุกคนครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับบรรยากาศตอน เจ็ดโมงเช้า วันนี้ตื่นสายนิดหนึ่ง เรากางเต็นท์ ลานกางเต็นท์ที่สี่ นะครับ อันนี้เป็นทางเข้า นะฮะ ออกจาก ทางนี้ไปด้านซ้ายมือก็จะเป็นวัด บรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศฝายน้ำตอนเช้าๆ ที่ริมน้ำแคมป์ เมื่อสิบเดือนที่แล้วเรามากางเต็นท์ที่นี่ เรากางเต็นท์ด้าน ทิศตะวันออกหรือว่า ด้าน ต้นน้ำ มาครั้งนี้เรามากาง ด้านปลายน้ำนะครับ น้ำไหลลง ปรับปรุงไปเยอะ เต็นท์นี้มาเมื่อวานตอนเย็นๆนะครับ เต็นท์ไฟชีตสวยมาก ต้นไม้ ต้นนี้ต้นอะไรเอ่ย ท่านไหนทราบแจ้งด้วย ไม่ทราบว่าต้นอะไร ลูกตกใต้ต้น ครับนี่คือที่ล้างจาน แต่ว่าที่ล้างจานที่นี่ห่างกันมาก แล้วก็หาลำบากต้องปรับปรุงนิดนึง นะครับ เป็นธรรมชาติที่ล้างจานทำด้วยไม้ ภรรยาล้างจานตอนเช้าๆ แถบนี้ก็เป็นห้องน้ำ ด้านนี้เป็นห้องน้ำวูแมนห้องน้ำหญิงนะครับ เราไปดูห้องน้ำชายกัน นี่ห้องน้ำชาย นี่ห้องน้ำชาย มีสองห้อง ห้องน้ำหญิงมีสองห้อง ห้องน้ำเขามีประมาณ สามสี่ จุด แต่จุดนี้เป็นห้องน้ำชายนะครับ เป็นนั่งยองๆ แถบนี้ดูซิแถบนี้ แถบนี้ แถบนี้เป็นชักโครก โอเคครับ มีที่ล้างมือด้วย ตรงนั้นเป็น จุดติดต่อสอบถาม ขายอาหารด้วย เข้ามาถึง ด้านในก่อนถึงจุดสอบถามก็มีศาลพระภูมิ เจ้าที่ ปลั๊กไฟไว้บริการมีหลายจุดมาก ที่นี่ไฟฟรีเสียค่ากางเต็นท์คนละร้อยห้าสิบ ครับ เราจะ ต้ม
กาแฟ
กาแฟสดอาราบิก้าจากไร่จันทนา ตอนนี้ประมาณแปดโมงเช้านะครับ กาแฟนี้ได้มาจากไร่จันทนาคั่วเองบดเอง นะ แล้วก็ชงกินเอง นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ได้แล้ว เดี๋ยวรอทำอาหารเช้า จิบกาแฟไป
กินไปพร้อม
รับประทานอาหารเช้าไป กาแฟอาราบิก้าไร่จันทนาโคราช ขอบคุณเจ้าของไร่จันทนาด้วย คุณพลูคุณชมพู
คุณชมพูและพศ สิริชัย
และอาจารย์สิริชัย ครับ อาหารเช้าวันนี้ง่ายๆ มาม่าต้มกิมจิ ใส่ หมูไก่
ซอสพริกเกาหลี
ซอสพริกเกาหลีนะครับ อาหารเช้านี้ เดินทางกลับแล้วนะครับสำหรับทริปนี้มีความสุข เจอกันอีกทีหนึ่งที่เขาค้อนะครับ